เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการ Arsenal Gamer ที วี นะครับก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม AGTVIlution นะครับ ก็ขอเบาเสียงหน่อยนะครับ <laughs> กลัว ก็เกมนี้นะครับจะเป็นแบบแบบ Jeff the Killer นะครับ เวอร์ชั่นแบบเป็น Slender Man นะไล่ตามเรานะ เพราะนั้นก็คือแบบประมาณว่า ยังไงวะ ประมาณว่าเอามันเอา Jeff the Killer มาเป็นผีอะไรมานั่นเองอ๋อแล้วก็กด Shift กดกด E pick up paper นะ ก็ต้องกด E นะ เออ เอาไปกด play เลย คือผี Jeff the Killer เป็นตัวอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวคุณคงจะรู้เองนะ นะเออ กดกด F กด E pick up อ่ะ เออ เออ pick up แล้วเนี่ยมีกระดาษตรงนั้น อย่าเข้าไปในบ้านนะ เข้าไปแล้วออกไม่ได้นะ ติดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเบาเสียงอีกได้ไหมครับ มันหลอน หลอนเกินนะครับ เอาเสียงแม่งสักสิบสิบห้าเลยครับ เออสิบห้าพอแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องเอาอะไรกับเกมมาก เออ ก็รักกด E กูเก็บหรือยังเก็บเลยได้ไหมแล้วเลยโอ้โอ้โหมึงอยู่ตรงไหนเนี่ยมึงมันแดกเลยโอ้โหอยู่ตรงนั้นนี่เองเฮ้ย Jeff the Killer นะครับไม่แล้วแม่งกระดาษก็รู้สึกจะติดกับต้นไม้ด้วยนะแม่งแปะแถวต้นไม้เมื่อกี้เห็นเลยแวบๆเป็นหัวหรือเปล่าเหรอจะมาหากูเหรอนั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกระดาษด้วยกระดาษด้วยกระดาษด้วยอุ้ยกูเก็บแล้วกดใจสองแผ่นแล้วไอ้เหี้ยสงสัยเก็บไม่ได้ครบแปดแผ่นหรือเปล่านี่ไงกูว่าเลยโอ้ไม่ไม่กลัวนะครั้งที่สามคือรู้ไงคือเราเดาว่ามันต้องมาหลังเราแน่เลยอ้าวไม่มาโอ้ยอ้าวคราวนี้ตกใจมาอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยมองพื้นมองพื้นนี่ปลอดภัยนะคือคือเบาเสียงด้วยกับพอเดาๆได้ว่ามันต้องมาข้างหลังแน่นอนก็เลยรู้นะครับต้องอยู่ข้างหลังกูแน่นั่นไงตามกูมานั่นน่ะดูดูหน้ามันไอ้เหี้ยไม่อยากดูเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งแพ้และตอนหน้าตอนเราตายแล้วแม่งหลอนด้วยเหี้ยหน้า Jeff the Killer ตกใจนะคือทำไมผมไม่เข้าไปในบ้านเพราะว่าผมในบ้านรู้สึกจะไม่มีกระดาษนะคือไม่ได้เล่นมาก่อนนะครับคือดูเขา cast เกมมาแล้วนะครับแต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะไม่อยากพาดพิงมากนะต้องอยู่ข้างหลังกูแน่เลยนั่นไงวะแหละแม่งรักกูมากจะไม่ได้ตามมาตลอดเลยไม่เอาอย่าเป็นเกย์กูเป็นผู้ชายด้วยนั่นเนี่ยตามอีกแล้วแล้วก็พยายามหนีเอ้ยมองพื้นเนี่ยปลอดภัยเวลาไอ้เหี้ยนี่ก็มืดจังเลยกูต้องไปทางไหนก็ไม่รู้อุ้ยมองฟ้าพระจันทร์สวยงามเนี่ยอู้แต่มองไปข้างหลังแม่งไม่สวยแล้วนะ แม่งมีเสียงอึกอึกอึกโอ้มีเลือดด้วยครับ health สังเกตคำว่า คำว่า health ข้างล่างนะครับเออ เออเลือดร้อยนะครับเออ มีการเลือดเพิ่มนี่เลือดลดแล้วก็เลือดเพิ่มได้นะ อ่าเจอเขตต้นไม้เลยเฮียมีเปล่ามึงมาวนเสาแข่งกับกูเลยไหมวนต้นไม้จังโอ้โหแม่ง แม่งวาร์ปเดี๋ยวแม่งยืนเฉยๆครับดู อี นี่แน่รู้นะว่ามึงตามหลังกูมาอุ้ยจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บแต่แม่ง ยากในการหากระดาษจริงๆครับจิ๊บจิ๊บตรง ตรงตัวเกมนะก็หลอนอยู่นิดนึงนะแต่แม่งหากระดาษยากยาก แม่งติดอยู่ตรงต้นไม้เลยมึงไม่ติดตรงอื่นมั่ง อยู่แบบว่าเหี้ยโอ้โหอยู่อีก ไม่หายไปไหนเลย เก็บได้แค่สองแผ่นเองโอ้ยอย่ามาตามหลอกหลอน เอ้ยเจอหญ้าด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยหญ้าแม่งทำกันในนาเลย เออ เออปิดไฟฉายได้ตามกูโอ้โหยังตามอยู่แน่อืม เฮ้ยกระดาษเว้ยกระดาษเว้ย pick up paper นี่หลบหลังต้นไม้เป็นไงเอ้ยตามมาแล้วไอ้เหี้ย เออ pick up แล้วไปเร็วไปเร็วโอ้ต้นไม้ใหญ่ รอยเลือดเต็มร้อยเลยครับไม่งั้นอันตรายมาก อุ้ย เป็นเกมที่เสียวพอสมควรนะแม่งมีเสียงตึกตึกตึกตักตักตักเสียงเต้นหัวใจอัตราการเต้นด้วยเนี่ยมีแบตเตอรี่ด้วยโอ้โหแบตเตอรี่ไฟฉายหมดเมื่อไหร่กูจะเลิกเล่นเลยนั่นแหละ แม่งอยู่ข้างหลังอยู่ไหมวะโอ้ย ไอ้เหี้ยเหมือนมันใส่วิกผมอะไอ้เหี้ยทำไมมันหัวโล้นๆเอ้ยอย่าดูอย่าดูเดี๋ยวเลือดลดหมด อย่าดูนะอย่าดูไม่ดูมันไม่ดีเพราะหน้าไม่หล่อไม่หล่อมันกู เหี้ยหน้ากูก็ปกติละหน้ามันยิ่งไม่หล่ออีก นี่ทำไมกูเริ่มได้ยินเสียงลมฝีลม เอ๊ะ ปิดไฟฉายดีไหม ไม่ต้องปิดนะไม่ปิดเดี๋ยวไม่ดีอยู่ปะเหี้ยโอ้ยอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอือโอ้โหใกล้ๆครับอ๋อนี่คือกระดาษนะแต่ไอ้ข้างหลังเราเนี่ยคือไอ้เจฟนะ Jeff hardy นะ เหี้ยอี Jeff the Killer ไม่ใช่ อ่าถ้าเป็น Jeff hardy นี่กูจะดีใจมากเลยนะ เฮ้ยกระดาษแล้วเว้ย จะมาดักเราไหมเออกูหันหลังไปดูก่อนว่ามันมันจะได้ไม่ดักหน้ากูเออ เนี่ยเก็บแล้วห้าแผ่นแล้วโอ้โหไม่ได้กินหรอก Jeff the Killer เอ้ย เอากลับมาที่รถตำรวจอีกแล้ว กลับมาที่บ้านนี่เลยเฮียไม่ไม่เข้าบ้านนี่เดี๋ยวโดนเด็ก เอ้นี่ถ้ากูเก็บได้แบบประมาณมันมีเก็บสิบแผ่นใช่ไหมสมมุติอะไม่รู้มีเก็บกี่แผ่นเหมือนกันนะแต่ถ้าเก็บได้ สักเก้าแผ่นแล้วมันจะโหดขนาดไหนวัน Jeff the Killer เนี่ย เดี๋ยวกูหยุดนิ่งแป๊บหนึ่งกูหันเมาส์ก่อน โอ้โห โบยติดต้นไม้เองโอ้เป็นอะไรกับต้นไม้เฮียมันไม่หอมเลยกูจะไปติดทำไม โอ้ยหมดทางหมดทางข้าวนาแล้ว อีอันก็ยากเรียบจังสนามกอล์ฟอะ อี ทำไมต้องเฮ้ยด้วยไม่รู้ ให้ดูแสงเงาไฟฉายครับแม่ทำได้ ตั้งใจทำเหมือนกันนะแต่ยังไงไม่รู้ ถ้ากดชิปรัวๆก็จะเป็นเนี้ยแต่อย่ากดรัวเลยพระจันทร์สดใสแต่มองไปข้างหลังก็ไม่สดใสดูกางเกงแม่งกางเกงแดงมาไม่รู้ อีในกูลองขึ้นเขาด้วยเชีย นี่แหละเป็นไงล่ะขึ้นเขาเก่งกูเก่ง โอ้โหขึ้นเขาเล่งตามมองกูได้ข้างล่างอีก อย่าโดดได้ไหมวะโอ้โดดได้ด้วยโดดได้ไหมวะ โอ้โดดได้อยู่นะโดดได้โอเค กำลังปลอดภัยอยู่ถ้าโดดได้อะ แม่ตันอีกโดดขึ้นภูเขาให้ดูเลยไหมโดดได้ไหม เอ้ยไม่ได้ มันตามมายัง มวยใกล้เลย ไม่ตกใจครับคราวนี้ เพราะว่ารู้แล้วไง แต่มันก็เสียวอยู่เหมือนกันไอ้เหี้ยเสียวว่ากูจะหาได้มัน หาได้เก้าแผ่นแล้วมันจะโหดเลยหรือว่ามันให้เก็บแปดแผ่นนะ ไม่รู้ว่าถ้าถ่านไฟฉายเหลือ สามสิบห้าไม่ก็สามสิบตรงผมจะผมจะวิ่งเข้าไปหามันเลยให้ตายเลย แล้วกูจะต้อง <laughs> เตรียมเจอกับไอ้นี่ไอ้อะไรวัดหน้าตอนเกมโอเวอร์รูปอะไอ้เหี้ยหลอนมากอะนะมันตกใจเกินนะ เหี้ยพอมองขึ้นระยะกลางแม่งก็เหมือนไม่ต่างเลยกับปิดไฟฉายเลย โอ้ย ไอ้นี่ขนาดเอาเสียงมาเบาเนี่ยก็ยังได้ยินชัดอยู่พอสมควร เอาไฟฉายเหลือสามสิบห้าแล้ว ให้เหลือสามสิบนะผมจะยอมแพ้เหี้ย ยากเหลือเกิน นะ ดีนะปรับสกายเป็นสีแดงครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนทักมา เอ้ย เอ้ย ต้นไม้แม่งก็ซับซ้อนมันน่าจะติดไว้ตรงรถตรงอื่นบ้างก็ได้อันนี้แม่งติดไว้แต่ตรงต้นไม้ สามสิบแล้วทานแบตสงสัยผมต้อง เอ้ยตัวตัวไหมเออใส่วิกผมอะดูดูดูหัวมันนี่ <laughs> ตายแล้วดูฟังเสียงตอนตายครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟัง
No!
นี่
No!
นั่น โดนโดนตุ๋ยแล้ว นี่โอ้โหดูหน้าแม่งโหดมากอารมณ์ดีนะมึงอารมณ์ดีแต่กูไม่อารมณ์ดีกับมึงนะเนี่ย Go to sleep นะเจ็บแล้วนะโดนนักมวยปั้มนะโดน Cm punk ใช้ท่านะ
And now, Cm punk! Go to sleep connects!
โอเคก็ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ